นี่คือการ อย่าชนเลย <laughs> รุ่นนี้เป็นเรือไม้นะครับ เคลือบด้วยเรซิน นั่น วันอุเดม ไหนอะ โอ้โห เดี๋ยวส่องกุ้งก่อนใกล้ๆ หน่อย ปึ๊บ นี่ได้มาแล้วครับ ไซส์บิ๊กบิ๊ก ไม่ธรรมดา ก้ามกราม ก้ามกราม น่าจะมีของ มีเก้าอี้แบบแร็คคาโร่ นั่งสบาย <laughs> ส่วนนี้ ปลากดเว้ย <laughs> พักยก พักยกใบจาก <laughs> พักยกใบจาก โอเค ส่วนกุ้งที่ได้นะครับ จะได้ตามซอกหิน ก็ใช้วิธีแทงเอาด้วยฉมวก กูแทงแล้ว ไม่เคยโดน เลิกเลย <laughs> อ่ะ โชคดี โชคดี โห ระวังด้วยไม้ไผ่ลูก ไม่โดน ไม่โดน พ้น พ้น พ้น